สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดอกไม้บนทางเดินตรงนี้นะคะสีสันสดใสค่ะเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งในอำเภอลำปลายมาศที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 3 แล้วนะคะที่รายการ 2563 เปลี่ยนประเทศไทยพูดกันถึงเรื่องของการศึกษาค่ะเราเริ่มต้นสัปดาห์แรกด้วยการตั้งคำถามถึงเป้าหมายของการศึกษาของชาติมีหลายคนค่ะที่มาตอบคำถามว่าการศึกษาของพวกเขาต้องมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จซึ่งความสำเร็จนั้นวัดผลด้วยใบปริญญาค่ะ และจากการที่จะต้องรักษาลู่วิ่งให้ได้นะคะเพื่อที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการได้ใบปริญญาทำให้คนจำนวนหนึ่งค่ะต้องกลายเป็นผู้แพ้ที่ถูกคัดออกจากระบบการศึกษา และการที่ถูกคัดออกจากระบบการศึกษาก็ยังนำไปสู่ความไม่เป็นธรรมของการจัดการศึกษาด้วย มีคนจำนวนมากค่ะที่มีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดีเด็กๆลูกหลานของเขากลายเป็นคนที่มีโอกาสน้อยมากในการที่จะเข้าถึงระบบการศึกษาหรือว่าการศึกษาที่มีคุณภาพค่ะ
โอ้พอเหมือนกับบ่หน่อยกันนี่ลูก สำหรับเฉพาะลูกผู้ใหญ่นี่ พอเหมือนไป2 ไร่ นี่พอได้ขายไปอีก3 ไร่กว่านี่ลูกเกือบ4 ไร่ ปูนก็เป็นไม้ก็เป็น หัวหาลังบากกับพ่อได้แก้ขัดอยู่ลูก
ประเทศไทยใช้งบประมาณการศึกษานี่อันดับหนึ่งของทุกกระทรวงนะครับประมาณ 25% ของงบประมาณประจำปี
เรียนฟรีอะไรเสียตังค์ก็ต้อง1,000 กว่าบาท เทอมหนึ่งก็3,000 กว่าแล้ว เหนื่อยก็ต้องทนช่วยแม่ไปก่อน
คนที่เรียนแล้วก็หลุดออกไปกลางทาง คนที่โรงเรียนปฏิเสธ แล้วมันหลุดออกไปจากโรงเรียนใครดูแลไปอยู่ที่ไหน ไม่ตอบไม่ได้สังคมตอบไม่ได้
แปลว่าสังคมเราไม่มีความเท่าเทียม ทางด้านการศึกษา มีความอยุติธรรมทางการศึกษาสูงมาก ที่บอกต้องปฏิรูปการศึกษาต้องปฏิรูปสังคมไทยเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วย ความไม่เป็นธรรมในสังคมที่มองจากมุมของการศึกษา
และในสัปดาห์ที่ 2 นะคะทีมงานของเราก็เดินทางไปในที่ต่างๆค่ะ ไปดูว่านอกจากแนวทางการจัดการศึกษาในแบบที่จัดโดยกระทรวงศึกษาธิการแล้วรูปแบบอื่นๆเป็นยังไงบ้างเราได้พบว่ามีรูปแบบต่างๆของการศึกษานะคะที่ถูกจัดขึ้นแล้วก็กระจายตัวอยู่ในที่ต่างๆในรูปแบบต่างๆมากมายทีเดียวค่ะ และนั่นก็อาจจะกลายเป็นคำตอบสำหรับการศึกษาที่ตอบโจทย์ชีวิตตอบโจทย์เป้าหมายของผู้เรียนได้ และที่สำคัญนะคะรูปแบบที่หลากหลายและกระจายตัวอยู่เหล่านั้นกำลังรอคอยคำตอบด้วยค่ะว่าเขาจะเป็นเพียงแค่ทางเลือกหรือว่าจะมีโอกาสที่จะเป็นทางหลักที่ตอบคำถามการศึกษาของชาติได้ด้วย
โลกที่มันกว้างกว่าในโรงเรียนอะ มันมีอีกเยอะที่มันเปิดกว้างทำความคิดให้เราได้ทำสิ่งดีๆอะค่ะ
คือเรียนข้างนอกโรงเรียนนะคะไม่ได้เรียนในโรงเรียน เอาความรู้จากธรรมชาติมากกว่า
สอนให้เราคิดจุดประกายความคิดให้เรา อย่างน้อยก็รู้เป้าหมายว่าเราจะเดินไปทางไหน
เขาต้องให้โอกาสประชาชนมาจากการศึกษาเอง เพราะมีพ่อแม่มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ไม่พอใจการเรียนแบบนี้ แต่เขาไม่รู้เขาจะทำยังไง จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในประเทศนี้เยอะเลย
และพอมาถึงสัปดาห์นี้นะคะ เราจะพูดถึงอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญมากของคุณภาพการศึกษาค่ะ ดิฉันกำลังหมายถึงครูค่ะ ในระบบการศึกษาของเรานะคะ มีครูอยู่ประมาณ 400,000 คนค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องของคุณภาพครูในปัจจุบันคำตอบก็คงจะขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนสัมผัสกับครูแบบไหนนะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ถ้าพูดถึงครูจะต้องคิดถึงจิตวิญญาณความเป็นครูนี่คือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างครูกับศิษย์กลุ่มนี้ยังคงอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านช่วงเวลาของการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในโรงเรียนในห้องเรียนมานานหลายปี เราจะไปติดตามกันค่ะ เพราะว่านั่นอาจจะเป็นคำตอบสำคัญถึงความคาดหวังเกี่ยวกับครูในปัจจุบันค่ะ เห็นค่ะว่าท่ามกลางระบบการศึกษาแบบที่เป็นอยู่ ยังมีครูที่มีความพยายามที่จะพัฒนาความเป็นครูของตัวเองให้มากขึ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่า นโยบายทางด้านการศึกษา และหลักคิดของสถานศึกษา ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พร้อมๆกันทั้งระบบ จะทำให้เรื่องยากๆมันง่ายขึ้นไหมคะ เราก็เลยเดินทางมาที่โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ที่นี่เป็นโรงเรียนเอกชนค่ะ จัดการศึกษาให้ฟรีกับเด็กๆในพื้นที่ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่บริจาคสนับสนุนกิจการของโรงเรียนค่ะ ที่นี่นะคะ ทั้งนโยบายของโรงเรียน แล้วก็แนวทางของผู้บริหารให้ความสำคัญกับการคิดร่วมกันของครูทั้งโรงเรียน รวมทั้งของเด็กด้วยค่ะ และสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญมากๆ ก็คือกระบวนการพัฒนาครูค่ะ
ก่อนถึงเวลา 8 นาฬิกา เด็กๆตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา ต่างพากันมาเข้าแถวเคารพธงชาติอย่างพร้อมเพรียง โดยที่โรงเรียนแห่งนี้ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาณบอกเวลา เพราะกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งนี้ โรงเรียนลำปลายมาศพัฒนา มีหลักสูตรการเรียนการสอนที่ออกแบบโดยการผสมผสานแนวคิดหลายอย่างเข้าด้วยกัน ไม่มีแบบเรียน เด็กๆจะเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติด้วยการทำโครงงาน ที่เลือกหัวข้อเรียนร่วมกัน ไม่มีการสอบวัดผล ไม่มีการให้ดาว แต่จะมีเกณฑ์การเรียนรู้ที่เด็กและครูตกลงร่วมกัน
รักพ่อแม่ค่ะ เพราะว่าพ่อแม่เลี้ยงเรามาจนใหญ่แล้วเราใหญ่แล้วพ่อแม่ส่งเรามาเรียนค่ะ
นอกจากการพัฒนาความฉลาดทางด้านปัญญา เด็กทุกคนจะได้รับการพัฒนาความฉลาดทางด้านอารมณ์ สังคม และจิตวิญญาณ ผ่านกระบวนการจิตศึกษาหลากหลายรูปแบบ
ขึ้นมาตั้งใจนะคะ
สภาพแวดล้อมที่จัดไว้เป็นอย่างดี เพื่อให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ อย่างห้องเรียนที่เป็นรูปแปดเหลี่ยม ทำให้ไม่มีเด็กคนไหนถูกจัดเป็นเด็กหน้าห้องหรือหลังห้อง ชุดนักเรียนที่ตัดเย็บจากผ้าขาวม้า ทำให้ไม่ต้องเปรียบเทียบว่าเสื้อของใครขาวกว่า ไม่มีการแบ่งแยกฐานะของนักเรียนแต่ละคน เป็นการให้คุณค่าของความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกัน ปัจจุบันโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาเปิดสอนมาแล้วเป็นปีที่ 8 มีนักเรียนทั้งหมด 240 คน ซึ่งการประเมินจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและคุณภาพการศึกษาของปีการศึกษา 2549 ใน 14 มาตรฐาน ที่นี่ผ่านการประเมินในระดับดีมาก 13 มาตรฐาน และผ่านในระดับดี 1 มาตรฐาน
คือครูคนดีคนเก่งของพวกหนู คือครูคนดีคนเก่งของพวกหนู
การแข่งค้นหาคำราชาศัพท์ที่ถูกต้องเป็นชั่วโมงเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครูพันนีแซ่ตือไม่ได้ทำหน้าที่สอนเด็กๆ แต่หน้าที่ของครูคือการจัดกระบวนการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆที่ได้วางแผนร่วมกับครูทั้งโรงเรียนมาก่อน การเรียนในห้องจึงไม่จำเป็นต้องใช้ตำราหรือแบบเรียนเล่มไหนๆ ในขณะที่กิจกรรมการเรียนรู้กำลังดำเนินไป มุมหนึ่งของห้องครูภาษาไทยคนอื่นๆของโรงเรียนคอยสังเกตกระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูพันนี เพื่อนๆครูในโรงเรียนเดียวกันจะนำข้อมูลที่สังเกตได้ไปใช้ประโยชน์
สื่อที่ใช้เป็นยังไงบ้างอ่ะให้ตุ๊กตาเล่าก่อนสื่อ
บอกสื่อก่อนได้นะคะ คือถ้าให้เขานั่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นวงกลมแล้วก็
อ๋อแล้วเป็นวงกลมใหญ่แล้วก็ไปหยิบเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำในวงติดในวงเองเหรอ
ใช่ มีสองฝ้ากอย่างเงี้ยหันหน้าเข้าหากันเงี้ยแล้วเอาคำมาวางไว้อย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณนีก็พูดเหมือนที่คุณนีพูดเนี่ยค่ะแล้วก็ให้เด็กเขา
คำชุดหนึ่ง
ครูของโรงเรียนลำปลายมาศพัฒนาจะช่วยกันสะท้อนสิ่งที่เห็นในห้องเรียนเพื่อพัฒนาทักษะและจัดแนวทางการเรียนรู้ให้กับครูแต่ละคนซึ่งจะเวียนกันไปจนครบทุกระดับชั้น
เหมือนช่วยกันพัฒนาว่าเนื้อหาที่เราสอนเนี่ยเราเหมาะสมแค่ไหนกับเด็ก แล้วมันสามารถสอดคล้องหรือว่ามันอะไรเนื้อหามันเข้าไปกับสิ่งที่เขาเรียนผ่านได้ยังไง อาจจะใช้เกมหรือเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นการแสดง แล้วโดยเป็นครูที่มาช่วยกันให้คำแนะนำน่าจะเพิ่มตรงนี้นะควรจะตรงนี้ดีแล้วตรงนี้ควรเพิ่มยังไงเงี้ยค่ะเหมือนให้คำแนะนำช่วยกันเรื่องการสอน รู้สึกอุ่นใจเราไม่ได้ทำอะไรไปคนเดียว เราจะมีคนช่วยแนะนำว่าอันนี้ โอเคหรือยังดีหรือยังควรจะสอดแทรกเพิ่มตรงไหนแล้วสิ่งที่เด็กได้รับเป็นยังไงเงี้ยค่ะเพราะเราจะคำนึงถึงสิ่งที่เด็กได้รับมากกว่า
แม้แต่ละห้องจะมีเด็กนักเรียนเพียงแค่30 คนแต่ทุกห้องเรียนจะถูกจัดให้มีครูประจำชั้น2 คนเป็นครูพี่และครูน้อง ครูพี่มีประสบการณ์มากกว่าส่วนครูน้องที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานหรืออยู่ระหว่างเรียนรู้ทักษะในกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งครูรุ่นพี่จะเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาครูรุ่นใหม่
มีอยู่วันหนึ่งค่ะคุณครูกิ๊ฟเดินไปตลาด ไปเจอผู้ชาย
ในชั้นอนุบาล 2 ณัฐริยาอันแสนเพิ่งเริ่มต้นอาชีพครู ก่อนหน้านี้เขาไม่